ผมชื่อเล่นชื่ออ้ายพสุครับ วันนี้ผมจะตอบคำถามพยัญชนะครับ
คำถามข้อที่ 1 นะครับ สัตว์พยัญชนะตัวไหนเอ่ยที่ขันตอนเช้า ตัวอะไรครับ
ตัว
ที่ขันเอกอีเอกเอกคือตัวอะไรครับ
กอไก่
ไหนโชว์ให้ดูหน่อยครับ โอเค ถูกต้องครับผม ต่อไป สัตว์อะไรเอ่ยที่อยู่ในน้ำ
ปอปลา
เก่งมากครับ เอ๊ะ สัตว์อะไรเอ่ยที่ตัวใหญ่ๆ
ฮอนกฮูก
ไม่ใช่ สัตว์อะไรเอ่ยที่ตัวใหญ่ๆ มีงวงยาวๆ
ชอช้าง
ไหนชอช้างอันไหนนะ
อันนี้
ถูกต้อ
ชอช้างต้องเอาน้ำใส่พ่นคนบอ
โอ้ เก่งมากเลยครับ เอ๊ะ สัตว์อะไรเอ่ยที่มีพิษ แล้วก็เลื้อยไปเลื้อยมา
งองู
งองู เก่งมากครับ ต่อไปนะ สัตว์อะไรเอ่ยที่บินบินบินตอนกลางคืน
ฮอนกฮูก
ถูกต้อง เก่งมาก เอ๊ะ แล้วสัตว์อะไรเอ่ยที่เดินสี่ขา คลานสี่ขา มีหลังตุงตุง
ตอเต่า
เย้ เก่งมาก ถูกต้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย